ท่านอดทนท่านอดทนกัน เขากินน้ำในแหล่งน้ำตรงนี้นะ พี่คิดว่ามันอาจจะมียาหรือสารอะไรบางอย่างที่ เขากินโดนนะ เขาปวดท้องหนักเลยตอนเนี้ยท่านยังไงแล้ว ท่านจะไปไหนอะ ท่านจะไปไหนท่านจะกลับแล้วเหรอ เดี๋ยวน้อง เฮ้ย ท่านน้องผมกลับมาแล้ว ผมคิดว่าแหล่งน้ำทั้งแหล่งน้ำเนี่ยแหละ น่าจะเป็นตัวต้นเหตุนะ ที่ทำให้คนในหมู่บ้านเมืองลับแลเนี่ย ถึงปวดท้องกันได้นะพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ผมและวันนี้ผมก็มากับน้องน้ำมนต์นะพี่นะ ก็วันนี้พี่ๆผมจะขึ้นมาหาชายนะครับ ที่นัดกับผมไว้นะตั้งแต่เมื่อวานละ แต่เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยก็ มาเจอเข้ากับ ชายปริศนาสองคนนะพี่ๆนะ คือไม่เห็นหน้าตามเลยมันปิดหน้าโพกหัวแบบ มิดชิดเลยนะพี่ๆแล้วมันก็เทสารแปลกปลอมอะไรบางอย่างนะครับ ลงในแหล่งน้ำนะพี่ๆแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยปนเปื้อนนะเมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาเนี่ยผมมองแหล่งน้ำแล้วเห็นปลาตายหลายตัวเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะพี่ๆนะ น่าจะเกิดจากไอสารเมื่อวานเนี่ยแหละพี่ๆ แล้วผมเนี่ยต้องไปแจ้งกับคนในเมืองลับแลแล้วครับหรือคนที่ผมเนี่ยกำลังจะไปหาตอนนี้นะว่าอย่าดื่มน้ำในแหล่งน้ำนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่า แหล่งน้ำนี้เนี่ยอันตรายนะพี่ๆนะ ชายสองคนนั้นนะผมก็ยังจับตัวไม่ได้เลยผมคิดว่ามันอาจจะไปเทด้านบนนู้นอีกก็เป็นได้นะพี่ๆเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็เทลงในแหล่งน้ำหมู่บ้านผม คิดว่าต้นน้ำเนี่ยมันน่าจะทำเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบไปแจ้งกับ ชาวเมืองลับแลนะครับหรือว่าชายคนที่ผมกำลังจะขึ้นไปหานะตอนนี้นะไปเดี๋ยวรีบเดินทางขึ้นไปกันเลยดีกว่านะผมคิดว่าเขาอาจจะมารอผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไป โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องแจ้งกับเขาให้ทราบนะว่าอย่าดื่มน้ำในแหล่งน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยอันตรายนะ มีสารแปลกปลอมอะไรบางอย่างนะครับ คล้ายๆสีเขียวนะพี่ๆเมื่อวานนะมันเทลงเป็นกะลอนเลยนะ ไม่รู้ว่าข้างบนเนี่ยมันได้เทหรือเปล่าไง ผมก็ กลัวว่าคนเมืองลับแลนะอาจจะได้กินแหล่งน้ำ ที่พวกผมเนี่ยใช้ ในบ้านแล้วก็ใช้ในหมู่บ้านด้วยนะเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ลงไปแจ้งคนในหมู่บ้านเรียบร้อยนะพี่ๆ หลายๆคนในหมู่บ้านก็ เริ่มทยอยซื้อน้ำเป็นขวดมากินนะเริ่มไม่ใช้น้ำในแหล่งน้ำแล้ว ต้องรอตรวจดูให้แน่ใจก่อนว่ามันคือสารอะไรกันแน่นะ เมื่อวานเนี่ยอาการคันขาผมก็หายแล้วนะเพราะผมกลับไปล้างน้ำเกลือที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะตอนกลับไปเมื่อวานเนี่ย น้ำมนต์อย่ากินน้ำนะ ห้ามกินเด็ดขาดนะ บอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยอันตรายเมื่อวานนะพี่เห็นคนเนี่ย มันเทสารแปลกปลอมลงน้ำทั้ง2 ขวดเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง ถ้าเป็นยาพิษเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยนะ ไม่มีคนเลย หรือว่าเขาไม่ได้มารอเราอะน้ำมนต์ เขาอาจจะกลับไปแล้วพี่ๆเพราะเขานัดกับผมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ฮะ อะไร อะไรน้ำมนต์พี่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
ขา
ฮะ
ขาไป
ขา ไหนขาอะไร
ที่เคยมาด้วย
ไม่เจออะ
อะไรที่เกี่ยว
ฮะ อะไร ไม่รู้ใช่หรือเปล่าพี่เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย อ๋อเจอแล้วน้ำมนต์ ใช่ป่ะ เฮ้ย แกนอนบาดเจ็บเหรอ ใครพี่ พี่นอนบาดเจ็บอยู่นะ เอาท่าน น้ำมนต์ถือให้พี่หน่อยเร็ว ท่าน เขากินน้ำในแหล่งน้ำตรงนี้นะ พี่คิดว่ามันอาจจะมียาหรือสารอะไรบางอย่างที่ เขากินโดนนะ เขาปวดท้องหนักเลยตอนเนี้ย ไหนเทน้ำดิ น้ำเขียวๆอ่ะ น้ำออกเขียวๆอ่ะ อันนี้ก็บอกน้ำเขานะพี่ๆ คิดว่าเขาน่าจะกรองในแหล่งน้ำตรงนี้แหละ ท่านพอจะลุกไหวไหมเนี่ย ท่านผมจูงไหมพยุงขึ้นได้ไหม ลุกไหวไหม ท่านจะไปไหนเนี่ย
ไหน ไม่ไหวแล้ว ตั้งลุกไม่ไหวโอ้ยเจ็บเจ็บท้องปวดปวดท้อง
ลุกได้ไหมท่าน
ไม่ไหว ไม่ได้กลับเมืองทางของตัวอย่างนี้
ลุกได้ไหมท่าน
ไม่ไหว
โอ้ย แกลุกไม่ไหวเลยอะ
ไม่ไหว
อะไรนะท่าน
ไม่ไหวเรา
ท่านเอาไม้เท้ามาด้วยเหรอ พี่ผมเนี่ยพยายามจะช่วย พยุงแกให้ลุกขึ้นนะแต่ว่าแกลุกไม่ไหวเลยพี่ แกลุกไม่ไหว แกบอกน้ำมนต์ แกบอกกับพี่ว่าให้น้ำมนต์ไปแจ้งข่าวในเมืองลับแลก่อนน่ะ พี่แกลุกไม่ไหวเลยผมพยายามจะประคองแกให้ลุกขึ้นนะแต่แกก็ไม่ลุกเลยอ่ะ
โอ้ย ปวดร้อนเหลือเกิน โอ้ย
น้ำมนต์ไป
ไปในน้ำเนี่ย
น้ำมนต์เดี๋ยวน้ำมนต์เราช่วยพยุงไปตรงนั้นก่อน แล้วเดี๋ยว น้ำมนต์เข้าไปในเมืองเขา เข้าไปแจ้งข่าวคนในเมืองลับแลนะให้มาช่วยเขาที แล้วก็มาช่วยพยุงตัวเขาทีนะ ไป โอเคพี่เดี๋ยวผมช่วยกันพยุงตัว คนนี้ก่อนนะ ท่านเมืองลับแลคนนี้ก่อนนะไปน้ำมนต์ เขาปวดท้องหนักเลยเขาบอก ไปน้ำมนต์ไปก่อนไปช่วยเขา พยุงตัวเขาก่อนไป เดี๋ยวพี่ตามไปช่วยแป๊บนึง พอจะลุกไหวไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
ท่านนะ ท่านรู้กล่องน้ำจากกินไหม นี่แหละท่าน ถ้ามันอาจจะมีสารพิษไง
เออ เอ
ถ้าท่านกินเข้าไปท่านก็ปวดท้องอ่ะ
อ เออ
ย้ายน้องผมไปแจ้งข่าวคนในเมืองของท่านก่อนนะ
โอ้
ท่านพอจะเปิดทางให้ท่านให้น้องผมได้ไหมอ่ะ
เขา
น้ำมนต์เดี๋ยวน้ำมนต์เข้าไปในเมืองเขาแล้วก็ไปแจ้งข่าวให้เขาทีนะ เนี่ยเขาบอกให้เอาไม้เท้ากับไอ้กระบอกน้ำนี้ไปด้วย เพื่อที่ว่าคนในเมืองจะได้รู้ไงว่าน้ำมนต์มาแจ้งข่าวจริงๆบอกว่าห้ามกินน้ำในน้ำตกหรือว่าแหล่งน้ำนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าอันตราย ไปน้ำมนต์ไปก่อนไป ไปตรงนู้นเดี๋ยวเขาบอกเขาจะเปิดทางให้ถือของไปเลย ท่านเปิดทางให้เขาทีนะ ไปเลยน้ำมนต์ ท่านเปิดทางให้น้องผมที
โอ้
ท่านน้องผมหายไปแล้วท่าน หวังว่าเขาจะ รู้จักน้องผมนะ เพราะว่าถ้าเห็นไม้เท้าของท่านเขาจำได้แหละมั้ง ใช่ไหม
ได้จำได้
แล้วก็กระบอกน้ำของท่านน่ะ
ใช่คนโน้ตได้
หวังว่าน้องน้ำมนต์จะทำสำเร็จนะพี่ๆหวังว่าคนในเมืองจะไม่ทำร้ายน้องนะ ท่านไปพักรักษาตัวอยู่บ้านผมก่อนไหม
โอ้ ข้าอยู่ที่นี่ข้าคงตายแน่ไอ้หนู ข้าอยู่ที่นี่มาตั้งเมื่อวานแล้ว เออ โอ้ย
ท่านเดินไม่ไหวจริงๆหรอ
ข้าไม่ไหว
อันนี้ท่านมารอผมใช่ไหมเนี่ย
ข้ามารอเองแหละข้ามารอแหละ โอ้
ผมอาจจะมาแจ้งข่าวให้ท่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เรื่องแหวนแต่ว่า ผมมาดันเห็นเข้าไอ้พวก สองคนน่ะมันเป็นพ่อลูกหรือพี่น้องไม่รู้อ่ะ มันเทแหล่งน้ำมันเทสารพิษอ่ะลงแหล่งน้ำเลยอ่ะผมเห็นอ่ะ
พวกนี้มันชั่วมาก ยายข้าเห็นนะ
น่าจะสาเหตุที่ท่านไปกินน้ำนี่แหละทำให้ปวดท้องอ่ะ
เออ ปวดท้องไม่ไหวแล้วลุงแสบท้องไปหมด โอ้ย โอ้ย
ท่านเดี๋ยวผมไปหายามาให้นะ
เออ
ท่านแล้วถ้าเราเข้าไปในเมืองลับแลเนี่ยมันไกลไหม
ก็ไกลโถเลยให้ลุงเออ
งี้เราก็ต้องรอทั้งวันเลยดิท่านไปพักอยู่บ้านผมก่อนได้ไหมเนี่ย
ข้าปวดท้อง เอ้ย ข้าก็อยากจะรบกวนเองนะไอ้ลุงแต่ข้าไม่ไหวจริงๆ เอ้ยปวดท้องปวดไส้ไปหมด ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย
ผมไม่รู้จะช่วยท่านยังไงผมก็ไม่ได้เตรียมยามาด้วยจริงๆ
ข้ายังนี่ไม่ช้าข้าคงตายแน่ๆนะ
จริงๆมันมียาแก้อยู่นะท่าน พี่ผมเพิ่งรู้นะในแหล่งน้ำแบบนี้เนี่ย <coughs> มันมีสารพิษเจือปนเข้าไปได้นะ เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันน่าจะเยอะกว่าสารพิษนะแต่ไม่น่าเชื่อว่า
โอ้
คนที่เผลอไปดื่มเข้าเนี่ยมันจะเป็น อาการปวดท้องขนาดนี้เลยอ่ะ ดูจากอาการเขาเนี่ยน่าจะทรมานมากๆเลยนะ
แสบ แสบไปหมด
เขาบอกปวดแสบปวดร้อนกันเลยทีเดียว
โอ้ย โอ้ย
พี่ก็ต้องรอน้องน้ำมนต์ออกมานะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะช่วย คนเมืองลับแลคนนี้ไม่ได้นะพี่
โอ้ย
ผมคิดว่าเขาน่าจะมียานะที่ช่วยเขาได้ พี่เดี๋ยวรอน้องน้ำมนต์แป๊บนึงนะ หวังว่าน้องน้ำมนต์จะออกมา ท่านอาการเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ยแสบแสบ
อะไรนะท่าน
ท้องไปหมด
การแย่เหรอ ผมไม่รู้ผมจะช่วยท่านยังไงแล้ว
โอ้ ย โอ้ย
ท่านจะไปไหนอะ ท่านจะไปไหนท่านจะกลับแล้วเหรอ
โอ้
เดี๋ยวน้อง เฮ้ย ท่านน้องผมกลับมาแล้ว ท่านอยู่เฉยๆที่จะเดินไปมา น้ำมนต์ เป็นไงบ้าง ท่านรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ว่าไงน้ำมนต์
มีหลายคนเลยที่กินน้ำเนี่ย
ฮะ
มีหลายคนเลยที่กินน้ำเนี่ย
ใช่เหรอ
มันบาดเจ็บหมดเลย
โอ้เราไปแจ้งข่าวไม่ทันนะดิ
ไม่มีใครมาได้เลย
งั้นเราก็ต้องเอาตัวแกไปรักษาดิ ไม่มีใครมาไหวเลยเหรอ
ใช่นอนมาเจ็บหมดเลย
เขาดันไปเผลอดื่มน้ำในแหล่งน้ำนี้เข้าแน่เลยอะ พี่น้ำมนต์บอกว่าคนในเมืองอาการสาหัสหมดเลยนะ อาการเหมือนกับท่านผู้นี้ไหม
เหมือนไม่เลยปวดท้อง
เฮ้ย พี่ผมคิดว่าเราต้องเอาตัวแกกลับไปรักษาก่อนแล้วนะ ถ้าเราคนในเมืองเนี่ยคงจะไม่ไหวนะ เพราะคนในเมืองอาการก็แย่เหมือนกัน เขาไม่รู้ไงเมื่อวานนะพี่ไม่ได้แจ้งข่าวใครเลยอะ แจ้งแต่คนในหมู่บ้านเรา ไม่ได้มาบอกชาวลับแลเลยพี่ เขาดันไปเผลอดื่มน้ำเข้านะ ไปเดี๋ยวเราเรียกพยุงตัวแกกลับบ้านเราก่อน เดี๋ยวแกหายดีเราค่อยมาส่งแกนะ
โอ้ย โอ้ย
ท่าน คนในเมืองของท่านน่ะบาดเจ็บหมดเลย
เออเออ
กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านผมก่อนไหม
ข้าเป็นห่วงลูกสาวของข้า
ผมไม่รู้ว่าลูกสาวท่านน่ะได้กินน้ำด้วยหรือเปล่าไง แล้วท่านจะกลับไหวไหมเนี่ย
ข้าก็จะพยายามดู
เฮ้ย
ข้า
ท่านไม่ไหวนะแบบเนี้ย
ข้าหายข้าความทุกข์
น้ำมนต์ น้ำมนต์ เข้าไปส่งเขาหน่อยได้ไหม อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ไกลไหมที่เข้าไปอ่ะ พี่วอนอีกรอบหนึ่งนะ เอาเขาเนี่ยเข้าไปส่งทีแล้วก็ ดูแลเบื้องต้นนะ หายาให้เขาคนในเมืองหายาให้เขากินเดี๋ยวพี่ไปเอา ยาในหมู่บ้านเรามาให้เขากินนะ ดูแลเขาด้วยเดี๋ยวพี่จะเดินทางกลับไปเอายาก่อน พาเขากลับไปก่อนเลยนะ น้ำมนต์ดูแลเขาด้วย พี่เขากลับไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเอายาในหมู่บ้านมาให้เขากินนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเขาเป็นอะไรอาการเป็นอะไรนะพี่ ผมคิดว่าแหล่งน้ำทั้งแหล่งน้ำเนี่ยแหละ น่าจะเป็นตัวต้นเหตุนะ ที่ทำให้คนในหมู่บ้านเมืองลับแลเนี่ย ถึงปวดท้องกันได้นะพี่ ผมไม่ได้ไปเจอแต่ว่าผมดู ลักษณะเขาเนี่ยน่าจะกินน้ำตรงนี้แหละ โอเคพี่เดี๋ยวผมรีบกลับไปเอายาให้เขากินก่อนดีกว่านะเอามาให้คนในเมืองด้วย โอเคพี่เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเอา ยามาให้เขาก่อนนะ ไม่รู้ว่าต้องกินยาอะไรพี่เบื้องต้นเนี่ยต้องเอายาแก้ปวดท้องแล้วก็ยาขับพิษเนี่ย มาให้เขากินก่อนนะพี่ๆนะ ไม่งั้นเนี่ยคนในเมืองเนี่ยได้ จบเห่กันหมดแน่พี่ เพราะว่าน้ำมนต์บอกว่าคนในเมืองเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสนะแทบไม่มีใครออกมาได้เลย ผมก็จึงให้น้องน้ำมนต์เนี่ยพาท่านผู้นั้นเนี่ยกลับไปส่งก่อนนะ กลับไปส่งในเมืองแล้วก็ ผมก็ทำหน้าที่เนี่ยกลับไปเอายามาให้เขานะพี่ๆนะ เพื่อรักษานะพี่ๆคนในเมืองให้รอดชีวิตนะ ไม่งั้นเนี่ยปิดตำนานเมืองลับแลแน่นอนนะครับถ้าคนกินน้ำจนหมดเนี่ย โอเคพี่เดี๋ยวผมรีบเดินทางลงไปแล้ว เราไว้พบกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมจะเอายามาให้เขานะพี่ๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ